ยุคจอมทำลายล้าง เราเห็นแล้วว่าเด็กหนุ่มจากสกอตก้าวเข้าสู่สนุกเกอร์อาชีพด้วยวัยเพียง สิบหก ปี ยุคใหม่ของวงการสนุกเกอร์ ทุกอย่างเริ่มเปลี่ยน และประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของวงการสนุกเกอร์กำลังจะเริ่มต้นขึ้น หลังเข้ามาเล่นสนุกเกอร์อาชีพแบบเต็มตัว ชื่อของสตีเฟ่น เฮนดรี้ก็ถูกจับตามอง ไม่ใช่มองแค่ดาวรุ่ง แต่ถูกจับตามองว่าเขาจะเปลี่ยนวิธีการเล่นสนุกเกอร์ทั้งยุค สตีเฟ่น เฮนดรี้ turn pro ตอนอายุ สิบหก เล่นอาชีพ สอง ปี เขาก็มาคว้าแชมป์แรกในการเล่นอาชีพ สตีเฟ่น เฮนดรี้คว้าแชมป์ในการเล่นอาชีพรายการแรกคือกลางปี หนึ่งเก้าแปดเจ็ด ตอนนั้นเขาเพิ่งอายุเพียง สิบแปด ปี โดยในรอบชิงเขาเอาชนะเดนิเอล ทอยเลอร์ สิบต่อเจ็ด เฟรม เป็นหนึ่งในแมตช์ที่อายุน้อยที่สุดในยุคนั้น เหนือกว่าการคว้าแชมป์และสำคัญกว่าถ้วย คือภาพจำที่เขาทิ้งไว้บนโต๊ะสนุกเกอร์ในค่ำคืนวันนั้น เขาไม่ใช่แค่ชนะในเกม แต่เขาชนะด้วยเกมบุกที่โหดเหี้ยม เปิดเกมบุกใส่แทบทุกเฟรม สตีเฟ่น เฮนดรี้เล่นแบบไม่กลัว เล่นแบบสไตล์ที่แตกต่างจากนักสนุกเกอร์คนอื่นๆ ทั้งยุค ในยุคนั้นนักสนุกเกอร์ทุกคนเล่นแบบเน้น safety เล่นช้า บีบเกม รอจังหวะคู่แข่งพลาด ไม่เสี่ยงโดยไม่จำเป็น แต่สตีเฟ่น เฮนดรี้เขานำรูปแบบการเล่นที่ไม่เหมือนใคร เขาเลือกเล่นช็อตที่ตรงกันข้าม เปิดเกมบุกใส่เร็ว กล้าส่องหลุมยาว กล้าได้กล้าเสีย เมื่อเขามีโอกาสเข้าเบรก เขากล้ากระจายกลุ่มแดงทันทีที่มีโอกาส และพยายามปิดเฟรมให้เร็วที่สุด นี่คือเหตุผลที่คนเริ่มเรียกเขาว่า เขาเป็นผู้เล่นที่ไม่ปล่อยให้คู่แข่งได้กลับมาเล่นง่ายๆ หลังคว้าแชมป์แรกคู่แข่งเริ่มรู้ตัวดีว่าเมื่อเจอกับเขาถ้าพลาดแม้แต่นิดเดียว คุณอาจเสียเฟรมนั้นไปแล้ว เพราะเมื่อเฮนรี่ได้โอกาส เขามักจะกวาดไม้เดียวหมดโต๊ะและคว้าเฟรมนั้นทันที และหลายๆแมตช์ก็เป็นเช่นนั้นจริงๆครับ คู่แข่งแพ้ทั้งที่ยังไม่ทันได้ตั้งเกมของตัวเอง แต่ละเฟรมจะจบเร็วกว่าปกติ ในยุคนั้นคนดูเริ่มตื่นเต้นกับสนุกเกอร์แบบใหม่ที่มีความตื่นเต้นเร้าใจ การเข้าเบรกที่แบบไม้เดียวหมดโต๊ะ ไม้เดียวหมดโต๊ะ จบเร็วไม่ต้องนั่งลุ้นนาน จุดเริ่มต้นยุคใหม่ หลังคว้าแชมป์กลางปี หนึ่งเก้าแปดเจ็ด เรียกว่านี่คือแชมป์แห่งสัญญาณเตือนว่ายุคของจอมทำลายล้างได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว เขามีความมั่นใจเพิ่มขึ้น เกมบุกถูกยกระดับให้โหดขึ้น ชื่อของเขาเริ่มดังขึ้น คู่แข่งเริ่มกลัวมากกว่าสู้ และต่อจากนี้เองครับที่โลกสนุกเกอร์ได้เดินทางเข้าสู่ยุคใหม่ ที่เกมสนุกเกอร์นั้นมีเกมบุกเป็นอาวุธหลัก ต่างจากยุคก่อนๆที่คุมเกมเป็นหลักจากเด็ก สิบแปด สู่แชมป์อาชีพ และผู้เล่นที่เปลี่ยนรูปแบบการเล่นทั้งระบบ